สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร เพื่อนๆที่มีใจรักในต้นไม้มงคล และเพื่อนๆที่มีใจรักในต้นว่านเสน่ห์จันทร์ทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ ลุงมหาก็จะทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับเพื่อนๆนะครับว่า จะพามาชม ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ บุษราคัมสวยๆกันเต็มๆตาเลยล่ะครับ ก็ รอมา หลายเดือนนะครับกว่าจะเจอ ต้นสวยๆนะครับ กว่าจะได้คลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ พอดีวันนี้ลุงมหาไปเดินที่ตลาดนะครับก็สะดุดตาต้นนี้เลยครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัม ค่อนข้างสวยเลยล่ะครับต้นนี้ ถ้าเป็นเมื่อ2 ปีที่แล้ว ต้นนี้ก็ราคาอยู่หลักแสนเลยล่ะครับ ฟอร์มนี้นะครับ แต่ต้นนี้นะครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมต้นนี้ เป็นของร้าน อ้อไม้มงคลนะครับ อยู่ที่ตลาดต้นไม้คลองถม ข้างเมืองจำลองพัทยาครับ ต้นนี้ตั้งราคาไว้ที่ 25,000 บาทครับ ก็ ถ้าชอบก็ สามารถไปต่อรองราคากับร้านอ้อไม้มงคลได้ครับ ตลาดต้นไม้คลองถมข้างเมืองจำลองพัทยา เปิดทุก วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ก็จะได้พบกับเสน่ห์จันทร์บุษราคัม สวยๆระดับนี้เลยล่ะครับ ถึงราคาจะลดลงมากแต่ว่า ความสวยก็ยังไม่ได้ลดลงครับ ก็ยังเป็นที่นิยม สะสมของ บรรดาเพื่อนๆที่นิยมเสน่ห์จันทร์ หลายๆท่านเลยล่ะครับ ก็ ลุงมหาก็ เลยนำภาพสวยๆ มาฝากเพื่อนๆแบบเต็มๆเลยล่ะครับ นานๆจะได้เจอ สักต้นหนึ่ง ก็ ต้นขนาดที่เล็กกว่านี้ก็พอมีครับ ก็พอให้เห็นได้บ่อยๆ แต่ความสวยระดับนี้ก็ ไม่ใช่ว่าจะพบเจอได้ง่ายๆครับ กว่าจะนำภาพมาฝากเพื่อนๆได้ก็ใช้เวลาหลายเดือนเลยล่ะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะมีความสุขกับการ สะสมต้นว่านเสน่ห์จันทร์เหมือนลุงมหานะครับ ลุงมหาก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงมหาด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคนจงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลุงมหา สวัสดีครับ